อือหือดูน่ากิน แซ่บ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 ใส่กุ้งกับหมึกลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่แล้วจ้า ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำละก็ง่ายต่อโอ้ยอะไรก็ไม่ง่ายเท่าเมนูนี้แต่มันมีเทคนิคเดี๋ยวมาดูกินโอ้ยมาดูกินเดี๋ยวมาดูซิว่าแม่จะทำอะไรวันนี้แม่จะมาทำส้มตำส้มตำก็ง่ายไปอีกใช่ไหมวิธีทำมันก็ง่ายแต่แม่จะทำยากกว่านั้นขึ้นมาอีกนิดนึงแต่รับรองอร่อยแน่นอนตำธรรมดาแม่ตำให้หนูดูแล้วแต่วันนี้แม่จะทำส้มตำทะเลทอดจ้า แต่ก่อนจะกินส้มตำแม่มีอุปกรณ์มาให้ด้วยเนี่ยแม่มีอุปกรณ์การชิมมาด้วยดูสังเกตดูนี่เห็นยังอุปกรณ์การชิมมาด้วยนี่วันนี้เขาให้รางวัลแม่ลูกรางวัลช้อนเพชรช้อนทองนี่ช้อนเป็นเพชรมาดูการทำส้มตำทอดกันดีกว่าว่าเทคนิคการทำส้มตำทอดของแม่นะทำยังไงหนูทำกินก็ได้ทำขายยิ่งรวยใหญ่เลยส้มตำก็ไม่มีอะไรมากก็จะต้องมีมะละกอทะเลก็แม่ใส่หมึกกับกุ้งเอาหนูจะใส่หอยใส่ปลาใส่ปูใส่อะไรเพิ่มก็ได้ขอให้เป็นทะเลแต่วันนี้แม่ใส่สองอย่างแม่ทำแนวนี้ตำไทยใส่ทุกอย่างจำไว้นะเขาเรียกลูกผสมเดี๋ยวดูซิว่าแม่ใส่อะไรมั่งแครอทมะเขือขาวมะเขือเหลืองมะนาวมะเขือช่อถั่วฝักยาวกุ้งแห้งพริกแห้งจินดาแดงกระเทียมน้ำปลาน้ำตาลแป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำมันพืชน้ำเย็นถั่วถั่วคั่วอีกอย่างหนึ่งนี่
Okay.
ต้องให้ยาวอย่างนี้ ยาวแล้วเป็นเส้นเรียวๆตรงนี้แล้วปลายแหลมๆอย่างนี้นะห
Okay.
นูจะมาหั่นเป็นตุ้มปุ๊กตุ้มปุ๊กไม่ได้เดี๋ยวมาตอนทอดแล้วมันกอดกันลูกนี่ต้องหั่นยาวๆไอ้สับยาวๆสับแล้วก็ลากให้มันยาวๆสับสับมันที่หนูสับธรรมดาทั่วไปเนี่ยแต่ช่วงลากเนี่ยหนูต้องลากยาวๆลากจากกรุงเทพไปนู่นเลยก็ได้โคราชหรือว่าขอนแก่น <laughs> ลากกันมันยาวอย่างนี้เลยนะอ่ะอันนี้คือเคล็ดลับหนึ่งอย่างนี่เห็นไหมแครอทนี่ แครอทก็ต้องยาวยาวไปสักสามบ้าน เนี่ยยาวอย่างเงี้ยยาวอย่างเงี้ยเนี่ย ส่วนส้มตำอ่ะก็สูตรใครสูตรมันนะแล้วแต่ที่หนูจะชอบยังไงแต่วันนี้แม่อยากมาบอกในส่วนที่เป็นสูตรของแม่แล้วให้หนูลองทำดูว่าสูตรของแม่กับสูตรของหนูมันคงจะอร่อยใกล้เคียงกันแหละนั่นแหละเราอย่าเพิ่งตำน้ำยำของส้มตำนะเราไปทอดก่อนตั้งน้ำมันทิ้งไว้เลยไป เรากล่อมน้ำมันไว้ก่อนการกล่อมน้ำมันหนูห้ามเปิดไฟแรงเพื่อกระชากให้น้ำมันร้อนอย่างนั้นไม่ได้ใช้ไฟกลางหนูไปทำอื่นทำอะไรก็ได้แต่เปิดน้ำมันทิ้งไว้แต่อย่าให้น้ำมันไหม้นะแล้วเราไปละลายแป้งนี่คือขั้นตอนการทำว่าทำอะไรก่อนหลังดีแล้วอาหารจะเสร็จไวเราทิ้งมันไว้อย่างนี้หลังจากที่เราสับมะละกุ้งมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาละลายแป้งกันนี่
Okay.
ทำไมแม่ต้องมีน้ำเย็น อันนี้ก็สำคัญหนูดูนะแล้วเนื้อแป้งหนูจะนวลเนียนหนูใส่ไปนี่นะหนูจะเทพรวดไปเลยอย่างนั้นนะมันอาจจะดูวุ่นวายหน่อยแต่ถ้าหนูทำได้นะหนูจะได้ อ่า จะได้กินดีๆเนี่ยใส่น้ำน้อยๆก่อนอย่าใส่ทีเดียวแล้วละลายอย่างนั้นไม่ได้หนูใส่น้ำน้อยๆน้ำเย็นนะแล้วนวดแป้งให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเนี่ย หนูก็พอเนื้อแป้งมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วหนูก็ใส่น้ำเพิ่มลงไป ถ้าจะให้ดีนะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งหนูอะทำยังไงก็ได้ให้มะละกอหนูมันแห้งอย่าให้เปียกน้ำถ้าเกิดมะละกอหนูเปียกน้ำนะมันก็ไม่กรอบเนี่ยมะละกอต้องแห้งๆเอาไปผึ่งสับเสร็จแล้วก็ไปผึ่งไว้นะลูก
Okay.
อ้าวเรามาดูความหนืดของแป้งมันจะประมาณนี้นะหนูยกขึ้นไปมันอย่างนี้เนี่ย ถ้ายกขึ้นไปมันใส่กระเด้งปุ๊บเดียวหลุดเงี้ยไม่ได้นะมันไม่จับไปนั่นแต่ถ้าเกิดว่ามันช้าไปมันก็คือมันข้นไปแต่หนูอยากรู้ว่าแป้งมันใช้ได้หรือยังแม่จะได้หนูสังเกตตัวนี้นะเนี่ยหนูทำอย่างเงี้ย เห็นไหมแป้งมันไม่ขาดเส้นลูกนี่ อ่ะ นี่ใส่ลงไปไอ้ที่ว่ายาวๆก็ใส่ลงไป แครอทแครอท ถ้าหนูสับมะละกอเส้นเสมอกันเวลาทอดมันก็มีผลนะมันจะได้สุกเสมอกันบางอันมะละกอมันใหญ่เกินไป อีกอันสุกอีกอันไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหานี้
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทอดเลยจ้า อ่าใส่ได้เลยนะ หนูขยายมือมันหน่อยนะเนี่ยใช้นี่มันมันจะได้ไม่กอดกันเวลาหนูทอดนะลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของน้ำยำหรือว่าน้ำส้มตำของแม่ดูว่าแม่จะโขลกยังไงมีเทคนิคยังไงแล้วก็ราดยังไงให้กรอบนานถึงสามวันของแม่เลยจ้า ไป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 เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของน้ำยำกันนะแม่จะยืนตำนะแม่นั่งตำแล้วแม่ไม่ถนัดตากล้องตามเอาเองก็แล้วกันกระเทียมจ้ากระเทียมไม่ต้องใส่เยอะนะเขาบอกว่าตำส้มตำอ่ะอย่าใส่กระเทียมเยอะมันป่าลูก
Okay.
อืม เปลือกก็ไม่ต้องปอกหรอกอืมวันนี้แม่ต้องทำน้ำเยอะเพราะว่าแม่ทอดเยอะ พริกแห้งจ้า ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีเอาวิธีทำมาละก็ง่ายตอบให้เร็วดีโอ้ย พริกสิจ้า ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่หนูนะแต่ความแซ่บมันต้องแม่นะจ๊ะ ถั่วฝักยาว ใส่ลงไป เขาบอกถั่วเนี่ยถ้าเด็ดอย่างเงี้ยมันอร่อยนะมันกรอบนะแต่ถ้าหั่นนะไม่กรอบไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ต้องจริงดิเพราะแม่ทำมาแล้ว นี่นะแหลกประมาณนี้นะลูกนี่ นี่ มะเขือช่อ มะนาวจ้า บีบลงไปเลยจ้า มะนาวจ้า น้ำปลาจ้านี่ น้ำปลานี่นะ น้ำตาลจ้า อืม โอ้ย แซ่บ มะเขือขาวจ้าสังเกตไหมแม่ต้องใส่มะนาวก่อนมะเขือมะเขือจะได้ไม่ดำไม่งั้นมะเขือมันดำลูก อือหือดูน่ากิน ดูน่ากินมะเขือเหลืองจ้าเขาเรียกว่าตำไทยรวมจ้า
Okay.
เล่นอะไรเนี่ยเชฟลูกตาเล่นอะไรเนี่ยแม่ตา เมื่อกี้แม่ใส่มะนาวไปลูกเดียวเองมันไม่พอหรอก ใหญ่ขนาดเนี้ย อือหือ กุ้งแห้งจ้าใส่ไปเลยจ้า แซ่บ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 จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำละก็ง่ายตอบให้อย่าเวอร์เร็วรี่โอ้ยใส่กุ้งกับหมึกลงไปเลยนะจ๊ะใส่แล้วจ้า เอาแล้วนะ ไม่รอแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ดูดิ โคตรน่ากินเลยอ่ะ อืมอร่อยมาก ไปต่อไม่รอแล้วนะ อืม อยากโรยก็โรยนะ ไม่โรยก็ไม่เป็นไรกูร้อน
Okay.
เรียบร้อยแล้วแซ่บแซ่บแซ่บเบอร์เบอร์ตองเหมือนแม่เลยนี่สมกับที่แม่ได้ช้อนเงินมานี่เห็นไหมนี่เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดคือมันมันครบรสน่ะแล้วมากินกับมันได้ความกรอบโอ้โหสุดยอดจริงให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกดติดตามกดไลค์ก็กดกดกดคนรอกินมองอยู่จ้าโอ้ยอร่อยอะเหอะใครจะยังไงก็ช่าง อืออร่อย อืม อืม อืม